ต่อไปนี้ เป็นคำอธิษฐาน คำโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าก่อนนอนทุกวัน ขอให้ท่านอธิษฐาน ด้วยใจกตัญญูต่อพระองค์ ด้วยความถ่อมใจต่อพระองค์ ผู้เป็นพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงมีพระคุณมากมายในชีวิตของเรา ขอให้ท่านอธิษฐานด้วยความถ่อมใจจริงใจต่อพระองค์ตามข้าพเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงเลี้ยงดูลูกอยู่ทุกวัน ทรงเป็นพระเจ้าผู้ดีเลิศ ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ลูกขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์ อยู่ทุกวัน ผู้ทรงเป็นผู้อารักขา ผู้ทรงปกป้องลูก จากคนชั่วร้าย สิ่งชั่วร้าย ผีมารซาตานต่างๆ ในโลกนี้ พระองค์ผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ เยโฮวาลาฟา ผู้ทรงรักษาโรคต่างๆ ในชีวิตของลูกอยู่เสมอ ผู้ทรงเป็นองค์นิสี เป็นธงชัยแห่งชัยชนะ เหนือศัตรู เหนือผีมารซาตานต่างๆ ในชีวิตของลูกได้เสมอ พระเจ้าผู้ทรง เป็นกษัตราผู้ทรงบริสุทธิ์ชอบธรรม ผู้ทรงปกครองโลกและสวรรค์ พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ จากผองภัยอันตรายต่างๆ จากบ่วงมารต่างๆ จากความบาปต่างๆ ในชีวิตของลูกอยู่เสมอ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะ อยู่เหนืออุปสรรคปัญหาต่างๆ ในชีวิตของลูกอยู่ทุกวัน ทรงเป็นที่ลี้ภัย กำบังอันเข้มแข็ง จากศัตรูจากอันตรายต่างๆ ที่เข้ามาสู่ชีวิตของลูกอยู่เสมอ พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าแห่งความรักความเมตตาพระกรุณา ในยามทุกข์ยากลำบากของลูก ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอด ทรงช่วยให้ลูก รอดจากบึงไฟนรก ในวันพิพากษาของพระองค์ และนำลูกเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ เยรูซาเล็มใหม่ วิสุทธินครที่สวยงามของพระองค์ในอนาคต โดยพระคุณความรัก และการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอพระสิริพระปัญญา ฤทธิเดช ฤทธานุภาพอันสูงสุด พระเกียรติ ไอศวรรยานุภาพ ศักดานุภาพ คำสรรเสริญ คำสดุดี ทรัพย์อำนาจ จงมีแด่พระเจ้า จงมีแด่พระเมสสโปดก จอมราชาจอมเจ้านาย ผู้ทรงประทับบนสวรรค์เป็นนิจ ขอบพระคุณพระองค์ ด้วยใจกตัญญู ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน